Cursed Moon Queen let get it on. I am falsely accused. Direct my path to destruction. My way is clear. Direct my path to destruction. No. Judgment is swift. Direct my path to destruction. Judgment is swift. Direct my path to destruction. I will quickly. <laughs> Judgment is smooth. I will quickly. clear judgment is swift. swift my, my way, way is clear. clear on your throat. head be it <laughs> judgment is swift my way is clear judgment is oh swift wang. Direct my path to destruction. Vengeance is what really matters. Judgment is swift. Do not take me for a fool. What really matters. On your head, the end. I will quickly. Judgment is swift. You should bow to an angel. You should have heaven hiding. I will quickly. On your head, <laughs> running away, are you? <laughs> Judgment to On your head, the yes. <laughs> end. Judgment to <description>. swift. <laughs> I will quickly direct my path to destruction. My way is clear. I will quickly direct my path to destruction. Vengeance is what really matters. My way is clear. ผลได้ไหมปุ่มไม่ทันแล้วไม่มีดาเมจไม่มีดาเมจไม่มีไม่มีดาเมจจะข้ามอืมไอ้นี่ก็ตีดังเลยเอาเร็วเร็วดิ i will quickly my way is clear <coughs> i will quickly you should have been hiding direct my path to destruction judgment is swift oh <coughs> ขอบคุณนึงมากมันบอกเสือปุ๊บตันตน,นึงถึงข้างล่างเลยที่ผ่าน はい。 บ mm. ัดบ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 ัดนี่ไอ้นี่ก็ตีังเลยสวยเพื่อนปาสกิโคตรแม่น e judge n t i s swift Clear. <laughs> Judgment is sweet. Mmm! I cannot do any of that yet. I cannot do any of that yet. Yeah. I, oh I cannot do any of that yet. I cannot do any of that yet. เกิเลยแล้วพนมมาเจอห้าตัวเลยพี่อย่เล่นบนไม่ได้ไงบนมันโดน

เยอะมีใครมาช่วยล่าเนี่ยมีมันจะแตกทีไ้มูลเต็มเลยเหี้ยมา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 อยู่ในป่าเนี่ยเต็มเลย

ดิเอ็มบ้าหรือเปล่ามาไมาใ,ให้เ<อ>ราตบตัวจ้ะอืมไอ้นี่ก็ตีจังเลยทีแรกก็เอาในบ้านอะไป็นแวมมาอยู่ในป้อมมันเฉย My path is once again my own. Fine. To the seas we go. I cannot do any of that yet. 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 My. My. <coughs> <body was again coughs> my own. <coughs> to the seas we go. Hmm. This is a ระวงังพี่เจมสมเพื่อนไม่มีเพื่อนซ้อนนะ

I are you? I am in charge now. I cannot do any of that yet. I cannot do any of that yet. My path is once again my own. Hey, yo, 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 yo.

ใจเย็นดีลยตัวเราดีกว่านั้นเยอะเราจะแพ้ตัวง่อยๆอย่างน้ฝั่งนน้นไม่ได้นะเว้ยเฮ้ยบอมไม้แดงโดนซ้ำแล้วอืมไอเนี่ยกตีจังเลยไม่เชืรร่ออย่มาตุนา ดันไปดันไปก็จะไปกันบนดันไปเลยดันไปอืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย อไอ้ไนี่ก็ตีดังเลยจะให้เน้นป้อมยังไงวะโดนกดขนาดนี้ป้อมมันไว้เน้นหลังเกมก็ได้โอ,โอ้ไอส้สัสโดนเชี้ยนี่สตันสตันานานที่หายเลยเวลาอยู่ในคลิปต้องมีเกม ท้เพื่อวยจิตใจมันทำด้วยอะไรวะนะจิตใจมันทำด้วยอะไรไมนไต้องฆ่าซะเฮ้ยป้อมไม้แดงโดนซ้ำแล้วป้อมมันเป็นเรื่องของหลักเกมตอนนี้ไม่มีใครตีป้อมไหวเราดาเมจไม่มีสักตัว ไอ้นี่ก็ตีจังเลยนี่ขัดไปสแล้วเหรอมึก็ว่าปลมาทำไมคมเฉ่งอะไรเวร ติดกันแล้วฮะรู้สัมชุสัวร่างเน่าบ้าหรือนอนีนอย่างเงี้ยนี่เอ็มบ้าหรือเปล่ามาให้ดันขึ้นเรียนะ I you one never. the seas we go. Fine. My path once again my own. I away, are you?

แดงโดนซ้ำแล้วม,ม,มันตายมันตายมันตายหยห่ลย ตาย,ตยตวยงงิโดเนียบุ๋มต้งเอาได้ทีเดียวเถอะก่อนอะมึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวน้ะ มูนการบินระวังให้ดีไม่มีใครอครอกเปเลยทให้เนี่ยใครวะได้เด,ดี๋ยวตี ได้อันติง,งโง่โยนสก,กิลไปแค่น,นั้นแหละไม่มีอะไรเลยเนี่ว่านม่ว่า กันในกันนอกไม่ไหแล้ว,วเดียวจะคูม,มอจะช่วยเลยเขาก็ใส่ฮิวก็ฮิวมา,มาดิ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 ตรงนี้หวานตรงนี้หวาน เกิดมาต่ cool. ังมันเกิดกว่าใครทหารในแดนเรือรบเรอเอเรเรือบอยบรับเรอรบรอกอรรอเ้อรเรออรรออบออรอรเออเร บอกนไปแลวกันนี่อ,อยาุแล้วาคืนใส่ก่อน้คุณบ้างนะไอ้ลิงจอเอ็ยามาทซะเรองให้มูลมีคลองมันเทิงละมึง

บ้าหรือเปล่ามาห้าค้ะก็ตบเรียมอืมไอ้นี่ก็ตีดังเลย